รองอธิบดีกรมน้ำเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการวิเคราะห์ตัวอย่างตะกอนแขวนลอยในลำน้ำ วันที่ 1 เมษายน 2568 เวลา 10 นาฬิกาที่โรงแรมคุ้มภูคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายวรพัฒน์ธรรมประทีปผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยากล่าวรายงานและขอขอบคุณนายโอภาส ถาวรรองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการวิเคราะห์ตัวอย่างตะกอนแขวนลอยในลำน้ำ โดยกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยาดำเนินโครงการตามงบประมาณรายจ่ายอื่น ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 รายการค่าใช้จ่ายในการตรวจวัดปริมาณน้ำ การเคลื่อนตัวของตะกอนและตะกอนท้องน้ำแม่น้ำโขงร่วมไทย ลาว โดยมีกิจกรรมในหัวข้อการพัฒนาบุคลากร ผู้ปฏิบัติงานโครงการ จึงได้กำหนดให้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการดังกล่าวขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 เมษายน 2568 ณ โรงแรมคุ้มภูคำอำเภอเมืองเชียงใหม่ และส่วนอุทกวิทยาที่ 1 เชียงใหม่ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. ทวนความรู้ทางทฤษฎีเกี่ยวกับการศึกษาด้านตะกอนและเสริมสร้างความเข้าใจในขั้นตอนการวิเคราะห์ตัวอย่างตะกอนแขวนลอยในลำน้ำ 2. การฝึกทักษะการวิเคราะห์ตัวอย่างตะกอนในห้องปฏิบัติการ 3. การเสริมสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการรวมจำนวน 40 คนประกอบด้วย เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำจากส่วนวิจัย และพัฒนาอุทกวิทยากองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยา และส่วนอุทกวิทยาสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 1 3 4 6 8 9 10 และ 11 ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากร จากสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 1 สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 3 และกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยา ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ทักษะความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ในงานอุทกวิทยามาให้ความรู้ด้วยการบรรยายการฝึกปฏิบัติภาคสนามและแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติในห้องปฏิบัติการณส่วนอุทกวิทยาที่ 1 เชียงใหม่